สวัสดีครับ คืนนี้ผมจะพาทุกคนไปยังหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนา ในอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ที่นั่นเคยเกิดเรื่องราวสุดสะพรึง เกี่ยวกับหญิงชราคนหนึ่ง ชื่อว่ายายพิน เธออาศัยอยู่เพียงลำพังในกระท่อมไม้เก่าหลังหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะทุกคืนจะได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ ลอยมากับลมหนาว และกลิ่นคาวเลือดที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน ชาวบ้านเล่ากันว่า ยายพินไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นปอบที่แอบออกหากินในยามค่ำคืน กินเลือด กินตับของคนที่โชคร้าย คืนหนึ่ง ชายหนุ่มชื่อคำแสนถูกพบเป็นศพกลางทุ่ง ร่างซีด ดวงตาเบิกโพลง เหมือนถูกดูดเลือดจนหมด และรอยลากบนพื้นดินก็หายเข้าไปในดงกล้วยหลังบ้านยายพินพอดี หมอคำผง หมอธรรมผู้มีวิชาถูกเรียกมาปราบ แต่สิ่งที่เขาพบคือของแรงที่ฝังอยู่ในหมู่บ้านนี้มานานเกินกว่าที่ใครจะรู้ เขาสวดคาถาไล่ผีปอบจนเงาดำของหญิงชราสลายหายไป ทุกคนคิดว่าเรื่องจบแล้ว แต่หลายปีต่อมา เด็กหนุ่มชื่อน้อยผู้เคยถูกปอบเข้าร่าง กลับหายตัวไปอย่างลึกลับ และคืนเดือนมืดในหมู่บ้านกุดชุม ก็มีเสียงแมวร้องโหยหวน พร้อมแสงตะเกียงสลัวลอยอยู่ในความมืด บางคนบอกว่าเห็นเงาผู้หญิงผมขาวยืนอยู่ในหมอก บางคนได้ยินเสียงพูดเบาๆข้างหูว่า คอยหิว ตำนานปอบยายพินแห่งกุดชุมยังคงถูกเล่าขานในทุกฤดูหนาว ไม่มีใครรู้ว่าเธอยังอยู่ไหม แต่ถ้าคืนไหนคุณได้ยินเสียงแมวร้อง อย่าหันกลับไปมองเด็ดขาด เพราะสิ่งที่มองกลับมา อาจไม่ใช่แมว แต่อาจเป็นยายพินที่กำลังยืนยิ้มอยู่ข้างหลังคุณ